คลิปยาวฉบับเต็มวิธีทำพวงมาลัยพวงนี้มาแล้ว อุปกรณ์ที่ใช้ก็ตามในวิดีโอนี้เลย อย่างแรกต้องมีลวดกำมะหยี่
ปืน
ยิงกาว ปากกา ไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟันสำหรับนำร่องเวลาเราร้อยดอก ตะเกียบม้วนเกลียวสำหรับทำตัวพวง คีมตัดลวดหรือเป็นกรรไกรก็ได้ คีมหนีบลวดไม่ใช้ก็ได้
วิธีม้วนเกลียวทำตัวพวง วางตะเกียบแนวนอน พาดลวดกำมะหยี่ลงบนตะเกียบ ใช้นิ้วโป้จับไว้ ม้วนไปจนสุด ระหว่างม้วนก็อย่าให้ลวดซ้อนกัน ตัวเกลียวพวงนี้เราทำไว้ 25 ชิ้น เอาออกจากตะเกียบแล้วก็ยืดนิดหน่อยเวลาติดจะได้ติดง่าย เราวัดเท่านิ้วชี้เรานะคะ ทุกเส้นจะได้เท่ากัน ถ้าใช้ไม้บรรทัดวัดก็ประมาณ 7 เซน ติดกาวที่ปลายตัวเกลียว ม้วนอีกด้านหนึ่งมาประกบกันให้กลายเป็นวงกลม กดไว้ 20-30 วินาที จัดแต่งทรง ถ้าอยากให้วงกว้างขึ้นก็ยืดออกนิดหน่อย แต่อยากให้เล็กลงก็บีบเข้าได้ ทำครบ 25 วงแล้ว ใช้ลวดกำมะหยี่ 1 เส้นเป็นเส้นหลักในการร้อย หันที่เป็นรอยต่อของกาวไว้ด้านใน ลวดกำมะหยี่สีขาวที่เราใช้นี้ชื่อว่าสีขาวนมข้นรหัส A003 ของตะกร้านี้เลย ร้อยเสร็จแล้วเราก็นำมาโค้งเป็นวงกลมเพื่อทำตัวพวง จัดขนาดให้ได้เท่าที่ต้องการแล้วมัดให้แน่น ตัวพวงเสร็จแล้วต่อไปเป็นวิธีทำดอกไม้ที่ตกแต่งอยู่บนมาลัยและปลายอุบะ ใช้ปากกาและตะเกียบเป็นแบบ วางลวดกำมะหยี่ลง ใช้นิ้วโป้กดปลายลวดไว้
ใช้
ม้วน 5 รอบ บีบลวดชิดกัน ม้วน 2 รอบ จับเส้นริมสุดสอดกลับไปด้านในดึงปลายลวดออกมาม้วน
ดึง
2 รอบ จับงอลงแล้วกางออกกลีบลงให้แบนแล้วบิดขึ้นให้เป็นดอก
บีบ
ได้เป็นดอกแล้วดัดเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ให้มีลักษณะงุ้มเข้าเหมือนดอกตูมดัดปลายกลีบอีกครั้งให้มีลักษณะเหมือนตามในคลิป
ดัด
เราทำแบบนี้ไว้ 6 ดอก 3 ดอกเราจะร้อยลงไปในอุบะ 3 ดอกนี้เราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟันเสียบหารูนำร่องไว้ร้อยมาลัยอีก
ส่วน
3 ดอกเราใช้ตกแต่ง เราจะติดมุกหรือเกสรก็ได้ต่อไปกลีบเลี้ยงใช้ลวดกำมะหยี่โทนสีเขียว
ส่วน
ม้วนด้วยปากกา 5 รอบ ขั้นตอนการทำกลีบเลี้ยงเหมือนกับการทำดอกไม้ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่เลยไม่ต้องดัดปลายกลีบให้บานออก
แต่
ลวดกำมะหยี่สีเขียวที่ใช้ทำกลีบเลี้ยงวันนี้คือสีเขียวหยกรหัส A010 ตัดปลายลวดที่เหลือออกเพื่อนำตัวกลีบเลี้ยงไปร้อยเข้ากับอุบะ ลวดที่ใช้ร้อยอุบะใช้ครึ่งเส้น ม้วนตรงปลาย ร้อยดอกไม้สีฟ้าเข้าไปก่อนแล้วตามด้วยกลีบเลี้ยง มาถึงดอกไม้ที่อยู่บนตัวอุบะเราเรียกดอกนี้ว่าดอกมะลิแย้